สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TomYumGame นะครับผม วันนี้เรามาเปิดตัวซีรีส์ใหม่เนาะ เกมใหม่ที่ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูกัน เกมชื่อ Day Gone นะครับผมเกมนี้ ก็จะเป็นเกมแนวยิง zombie เนาะ ทำทำภารกิจออกยิง zombie ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นเลย เราจะเริ่มเล่นตั้งตั้งแต่แรกนะครับผม จะให้ดูเลยว่าตั้งแต่แรกน่ะมันเริ่มเป็นยังไง เนื้อเรื่องเป็นยังไง ผมจะไม่ตัดนะ ผมจะให้ทุกคนอยู่ดูทุกการเคลื่อนไหวของผมเหมือนเดิม เหมือนใน Stardew Valley เนาะ ผมก็ไม่ตัดการเคลื่อนไหวของผมออกเลยแม้แต่น้อย มันจะเป็นเกมแนวยิง zombie ฟาร์มเนาะ ฟาร์มเก็บของ ยิง zombie craft ของ อะไรประมาณนี้ คร่าวๆจากประมาณนี้ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใน อี พี แรกน่ะ เราจะไปไกลถึงไหน ใกล้ละ ใกล้ได้ละ เกมแนวยิง zombie ก็เป็นเกมแนวนึงนะ ที่ผมก็ชอบเหมือนกัน ยิงยิงล่าล่าอย่างเงี้ย หนุกดี แต่ผมจะตายบ่อยหน่อย เพราะผมเล่นไม่เก่งนะ แนวเนี้ย <laughs> เล่นไม่เก่งแต่ใจชอบก็คือเล่นได้แค่นั้นเอง มา เอาละ น่าจะใกล้เข้าฉากเริ่มนะครับทุกคน มาแล้ว โอเค press any button แล้วก็ new game เราจะเล่นแบบ normal พอเนาะ เอาธรรมดา ไม่เอาง่ายเกินไป และไม่เอายากเกินไป เดี๋ยวผมจะไม่รอดเอานะ เอาจริงๆเดี๋ยวมันจะไม่รอดเอา แค่นั้นแหละ แต่ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะ ใครที่คิดว่าเล่นเก่งก็ปรับ hard ไปเลย ผมว่าหนุกแน่นอน ยิง zombie ไม่ไม่มีไม่มีไม่หนุกอยู่แล้วแหละ ผมว่า ใช้เวลาหน่อยนะครับ ตอนเริ่ม เดี๋ยวพอขึ้น อี พี ต่อไปเราก็จะไม่ได้มาเริ่มอย่างนี้แล้วนะ เราจะไปเริ่มที่หน้าเริ่มเล่นเลย อันนี้คือเปิดตัว รอสักครู่ครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะ Day Gone อันนี้แหละ แต่ว่าเล่นได้แค่ต้นๆเอง เริ่มเริ่ม ยังไม่ไกลเลย ผมเลยตัดสินใจว่า ผมจะมาเล่นพร้อมแบบ พร้อมทุกคนไปเลย เล่นให้ดูไปเลย ค่อยๆไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นตรงไหนที่ผมไม่รู้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะ อ่า เริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้ว มีการยิงอุที่ป้ายครับผม โอเครถหวอ คนในเมืองกำลังแตกครับ แตกฮือ อ่า
She's burning up the uh,
นี่ก็เหมือนจะมีเราแล้วมีคนอีกคนนึง แล้วก็มีผู้หญิง
How you doing, little sister?
กำลังเจ็บท้องอยู่ เป็นบาดแผลจากการโดนกัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
Big goddamn knife. Hey, help me.
โอเคพยุงขึ้นมาครับ
Hey, Mom. You don't want to be in
โอ้ zombie มาแล้วทุกคน zombie มาเต็มเลย
Flag down one of those choppers. All right. Wait, we need help. She's been wounded.
อ่ามาถึงฮอ แล้ว
What's wrong with her?
เราพามาถึงฮอแล้ว
Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed.
I can't take anymore.
Oh, okay. Listen, O'Brien.
อืม
If we don't get her to a hospital,
มอง ชื่อครับผม
she's going to die.
There are no more hospitals.
อ่ะเหมือนจะไม่ไหวแล้ว
No more hospitals.
ผู้หญิงไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนเรานะ
You got uh, doctors, you got triage, you got a MASH unit.
Oh, look, I'm just a grad student, okay? I, I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here.
แล้วก็ขอร้องนะ
Brian.
Okay.
ขอร้องให้พาผู้หญิงไปด้วยอารมณ์ประมาณนั้น เหมือนอารมณ์น่า
I've only got room for two of you, okay?
จะฮอเต็มมั้ง
Two.
What do you got room for two of...
We're overweight, okay?
What do you...
I can only take two of you, two.
อืม
Come on, help me, come on.
โอเค โอเค ผู้หญิงได้ขึ้นฮอแล้วทุกคน คาดว่าเป็นแฟนเราครับ
You're gonna be all right.
I got her.
I'm gonna be right back.
โอเค แฟนเราได้ขึ้น แต่เราไม่น่าได้ขึ้นทุกคน เนี่ย เราไม่ได้ไปจริงด้วย
Boozer, let's go. We gotta get on that.
Hold on, hold on.
We gotta get on that chopper.
I heard what he said. There's only room for two on that chopper. Go. Go with her. I'll be okay.
โอ้ โดน โดน น่าจะโดนข่วนครับผม
Seen this before.
เพื่อนเรา ไม่โดนข่วนก็โดนกัด
Yeah, we have.
ว้าว ต้องทำไงต่อเนี่ย
Where are you going?
What?
Where? Where?
โอเค
Refugee camp west of Three Finger Jack.
อารมณ์ถามว่า
Boozer is never gonna
เดี๋ยว เราคงจะตามเขาไปนะ ภารกิจคือน่าจะตามไปให้เจอแฟนของเราคนนี้นะ แล้วก็นี่ให้แหวนครับผม เป็นคำมั่นสัญญาว่าเราจะไปหา
I want this back.
You coming?
ฮอขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าฮอขึ้นมากกว่านี้ก็คือฮอเต็มนะครับผม โอเค
Deke!
ฮอขึ้นไปละ เรา เราจะอยู่กับเพื่อนเรานะ
Oh, shit. What did you do?
มา cutscene Day Gone ครับผม นี่คือ cutscene ช่วงแรก ไอตัวโหลดนี่คือเป็นที่เห็นเป็นแหวนกลมๆนี่คือแหวนที่เราเพิ่งสวมให้ผู้หญิงไปนะ ถ้าสังเกตนะมันคือแหวนวงเดียวกันเลยนะ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ มา สองปีถัดมาครับผมทุกคน ในป่าที่มีภูเขา ที่ดินแดนใดสักแห่งครับ โอเค มาด้านล่างใกล้ถนนนะ มีรถตำรวจพังๆคันหนึ่ง แล้วก็มีตุ๊กตาหมี แล้วมี motorcycle สองคันขับไปครับ อ่ะ คือเพื่อนเรากับเรานั่นเองนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ขับนะ โอเค มี motorcycle สองคันครับ
We lost him.
He can't be far.
Wait, hold on. Cut your engine.
เฮ้ย มีคน มีคนอยู่ตรงนู้น
Shit, she's alive. Alvarez. Alvarez, hey. Alvarez.
เจ็บอย่างแรงแล้วนะ
What happened? I mean,
บาดเจ็บมากเลย
this was it. Was it Rippers?
น่าเกิดปัญหาอะไรสักอย่างขึ้นครับ เหมือนว่าเรามาตั้งใจฟังอะไรสักอย่างแต่นี้ อ้าว เรามาถึงช้าเกินไปแล้วครับผม อ้าว เรารีบขึ้นมอไซค์เลย เพื่อตามล่าตัว อ่ะ นี่ผม ขับเองแล้วมั้ยเนี่ย อ่า นี่ผมขับเองละ อ๋อ นี่ไง มีมอไซค์ของ น่าจะเป็นคนที่ทำร้ายผู้หญิงคนนั้นนะ ขับอยู่ด้านหน้าของเพื่อนเราอีกทีนึง เราบูทได้ เราบูทได้ อู้เขามีปืนด้วย มีปืนด้วย บังคับมอไซค์ให้ตรงก่อนนะเราอ่ะ นี่มีการปาระเบิดครับผม เท่ เท่จัด กวางทุกคน กวางอยู่ด้านซ้าย ออกซ้ายมา โอเค มีการปาระเบิด เรียบร้อยลงน้ำดิ รออะไรอ่ะ อ้าวทำไมผมโดนยิงอ่ะ โดนยิงจากด้านซ้าย นี่เท่จัดทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ยังขับได้อยู่ครับ ชันนิดหน่อย ไม่นิดนะ เรียบร้อยเข้าเต็มต้นไม้ skill การขับรถห่วยมากเลยของผมเนี่ย ดูดิ เข้าทุกพงหญ้าที่มันไปได้
You like that? Yeah? You son of a bitch!
เขาไปกันแล้ว
Yeah. Oh, hold up, hold up.
บิดตามหน่อย
He laid his bike down.
อ้าวเข้ามาเป็น cutscene ครับผม อ่ะตรงนี้ก็จะมีทิปบอกเรานะว่า เวลาเล่นควรทำอะไรยังไง เอาเหมือน motorcycle หายไปครับ อ่า แล้วเหมือนเกิดระเบิดขึ้น
Cover me.
Right behind you.
เห็นเหมือนเกิดระเบิดขึ้นครับ เป็นกลลวงอะไรสักอย่างหรือเปล่า อ๋อ เหมือนเขาจะหนีไปทางนี้ แล้วก็ต้องหนีตามทางเข้าไปนะ เอ้ย ไม่ใช่หนีดิ เราต้องเดินตามทางเข้าไป Tracking Press อาร์ สาม ครับ
Where the hell's he going? There's the shit out of here than a bunch of freaks.
กด O เพื่อย่อ ลง
What's wrong? About him
ตอนนี้วิ่งตามเพื่อนไปก่อน
Copeland.
มันมีรอยบอกอยู่ เห็นรอย รอย
No, Leon's been fencing shit
ขาวๆไหม ในแมปอะทุกคน
for a long time. Finally caught up with him.
รู้ออกมา ทีนี้ต้องหาเบาะแส กด อาร์ สาม ครับ
Hey, hey, wait, wait. Hold up, hold up.
หาเบาะแส
Shit.
มีรอยเท้า นี่มีรอยเท้า ตรงนี้มีรอยเท้า นี่รอยเท้า นี่นี่ตรงเจออะไรสักอย่างครับ กดสี่เหลี่ยมลองหาดู
Wait, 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 here. Down this way.
อ๋อ เขาก็จะเห็นเป็น ภาพเลยครับ
Tracks are fresh.
ว่าเขามาทางนี้ เราก็เดินต่อเลย ทางนี้ชัวร์
So where the hell did you learn to track shit anyway?
Used to go elk hunting with my old man when I was a kid. Ended up tracking shit for miles.
เนี่ย ดูรอยเท้าได้นะทุกคนตามทาง ตรงนี้เหมือนมีเป็นป้ายเลย เป็นป้าย เป็น เอาเป็นแคมป์ครับผม เรียบร้อยโดน เขายิงโดนผมมานัดนึง กระสุนหมดครับผม กระสุนหมดแล้ววิ่งต่อ ยิง ต้องตามไปทางนี้ ทางสะพานลงพังอันเนี้ย
You okay, brother?
Yeah, yeah, yeah. Just a graze.
วิ่งตามไปครับวิ่งตาม
Son of a bitch can't aim worth a damn.
ไป
You son of a bitch.
I'm fine, Boozer. He must be heading down there toward the falls.
ตรงนี้เป็นทางตัน
He's losing a lot of blood. He's not getting far.
นี่ไง
Come on.
มันปีนออกมา นี่ไงเจอแล้วทุกคน หมดแรงวิ่งครับผม โอ้โหเลือดไหล
Search him.
เลือดไหลอย่างแรงเลย ตรงหน้าท้อง น่าจะโดนกระสุนปืนเรา
Bleeding out.
นะ
That's a hell of a way to go. It's slow. A lot of pain, but I suppose you know all about that. Right, Leon?
She was still breathing when we found her, you piece of shit.
อืม
I wasn't gonna waste a bullet, not on her.
แล้วมา คุยกับเขาครับ
Oh, hold on for a second. Hold on for a second.
ใจเย็นไอ้หนุ่ม
Where's the stash?
ไอ้หนุ่มจะใส่เขาซะแล้วอ่ะ
If you tell us, uh, unlike you, I can promise you we'll make it quick.
อ่า ลองคุยครับผม
Don't look like you'd be suffering for too long.
เลือดก็ไหลอยู่นะเนี่ย
Leon,
ทุกคนดูได้จากเลือดนะ
you got a little problem here.
อันเนี้ยเราเอามือไปจับเลือดซะด้วย
See, I can smell your blood from all the way down there. What do you suppose that feels like? Huh? Torn apart? Buried alive?
อืม
Guess he's gonna find out. Fuck you.
Goodbye, Leon.
<laughs> ดูเพื่อน เรามองดิ
No, wait.
มองน่า กลัวจัดอ่ะ
All right, all right, no, no, no. I got it right here. Take it.
อ๋อแล้วเขาก็ให้เหมือน
Where?
In the cemetery.
กระดาษอะไรสักอย่างมาครับ
It's in the old cemetery.
Thank you.
No, you said.
โอเคได้กระดาษมา
Do it. Don't leave me out here, man.
ต้องยิงแล้วมั้งเจ็บขนาดนั้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็ล้มแล้วแหละ
Do it. Do it. You goddamn liar. Do it.
จะลมขออ้อนวอนให้เรายิงเขามั้ง อ้อนวอนแหละแบบเออมันทรมานอ่ะ อืม แล้วก็จัดให้เขาก่อนกลับ
Tuck's gonna need something for the bounty.
ได้หมวกมาอีกใบครับผม เป็นหมวกเปื้อนเลือด ใครจะใส่ครับเนี่ย
You did the right thing, bro.
ไปเดินออก เดินออก
We don't want to leave anyone to the freaks. Not even a piece of shit like Leon.
Hey, hold up. I want to search this camp, see if I can't find something to fix up this scratch.
อ๋อกดสี่เหลี่ยม เก็บของนี่แล้วก็ไล่เก็บของในแคมป์เขาครับผม
Okay.
ดูว่ามีอะไรให้เก็บนะ เก็บให้หมด มีอะไรเก็บอีกไหมแถวเนี้ย กด แอล หนึ่ง ไปที่โซนยา ทำเบนเดจ โอเค ทำเบนเดจหนึ่งอัน
Together and yes,
แล้วก็ใช้
there. Yeah, that'll.
โอเคครับผม
Guess I won't be losing the arm anytime soon.
มีอะไรเก็บอีกไหมแถวเนี้ย วิ่งเลย ไป กด แอล สาม ลงไปจะวิ่งนะ
Oh, we were going hunting tonight.
มี stamina คือ หลอดฟ้านะ
What's about City Tucker?
Not if it's pissing down rain.
อ๋อเดินบ้าง
Ah, man, we need the camp credits.
วิ่งผัดเดิน stamina จะได้ไม่หมด
Gotta stock up on supplies.
Yeah, okay. I don't want to be out all night, though.
วิ่ง เดิน โอเค ออกมาถึงละ
I gotta get in shape.
ถึงมอไซค์เราแล้วครับผม
Gonna see if there's anything we can salvage on Leon's bike.
อืม เรียบร้อย มอไซค์เจ๊ง
What?
Son of a bitch.
Guessing that's the fuel line, unless you just pissed yourself.
อันนี้เหมือนจะเป็นน้ำมันรั่ว นะ
Yeah, shot up my damn fuel pump.
คันหนึ่งพังเลยดูสิ
Nah, it's done.
<sighs>
Look, let's just go back to O'Leary Mountain. We'll head out in the morning, find some parts, and come back and let your bike.
คันหนึ่งพังเลย คันหนึ่งเหมือนน้ำมันรั่ว เป็นคันของเราด้วยนะที่น้ำมันรั่ว
No, I think I got a better idea. Why don't we just get it while we're out here?
มาเข็นมาเนาะ
What?
วางนอนไว้ อ่า เข็นมาวางนอนไว้
Crazy Willie's isn't far from here. Let's just head over there.
แล้วเราจำป้ายนี้ไว้นะ มอไซค์ของเรา จะถูกวางไว้ตรงนี้
Going out hunting tonight anyway.
อ่า แล้วเหมือนเอาใบไม้มาปิดพรางๆไว้ครับผมไม่ให้คน เห็น
Crazy Willie's as good a place as any.
ไปซ้อนเพื่อน
Okay.
ไม่รู้จะไปไปยังไงแล้ว Let's go ครับผมเพื่อน โอเค
Hey, what did Leon give you?
นี่ผมไม่ได้เป็นคน ขับนะเพื่อนผมเป็นคนขับ
Map of some kind. Once we get my bike back, let's head up to the cemetery, look around.
โอเค
Yeah. Okay.
หมอกหนามากเลยอ่ะ ห้าออกซ้ายครับผม
So tomorrow, you get the drugs, take 'em to Tucker,
ก็เป็นทางที่ เป็นป่าๆหน่อย
collect on Leon's bounty. Then I say we head north.
And you think shit's any different up north?
โอเค
Don't matter, I think it'd do us good. Get the hell away from here.
ขึ้นมา ทะลุมาทางนี้ อ๋อ ตัดหมอกถนนอีกด้านครับ ตอนนี้ จริงๆไอ้ตามรถพวกนี้เราสามารถฟาร์มของได้นะ แต่ตอนนี้ให้มันดำเนินไปตามเรื่องก่อน
Hold on, something's blocking the road.
Careful.
อ้าว
I saw a setup like this a couple days ago.
มีการ เอามอไซค์ มาจอดไว้ครับทุกคน
A bunch of rippers blocked the road with an old truck.
เอ้ย ไม่ใช่มอไซค์ดิ มีการเอา รถมาเหมือนมาวางขวางไว้
Come on, help me move it. Ready?
โอเค เราต้องดันรถครับ
Yep.
ดันด้านไหนอะ คันนี้แหละ เพื่อนมายืนหน้ารถ แล้วก็มายืนหน้ารถด้วยทั้งนั้น
Push!
ไม่มี มีเหมือน zombie นอนอยู่ในรถด้วยทุกคนดูดิ ยังหลอนนะถ้ามันลุกขึ้นมากรีดอ่ะ มีคนมาต่อยแล้วโดนล็อก
Walking away from this. Got him!
โอ้เรียบร้อยโดนใส่ครับผม โดนแทงด้วย ตายเลย เอา เอาใหม่เลย โอเค โดนต่อย อ่าฮะ เขาจะมาสอนผมเรื่องนี้ทำไมตอนเนี้ย ทีนี้เราต้อง เดี๋ยวเราต้องกันนะ นี่กดสี่เหลี่ยมรัวๆครับผมทุกคน โอเค ด้วยสวนแล้ว ได้สวนแล้ว อาร์ สอง เพื่อ อาวุธ โอเค ปาดคอทิ้ง นี่ไง ขวานมา แอล หนึ่ง L กับ I โอเค ม้วนตัวหนี โอเค โอเค ปาดคอทิ้งอีกหนึ่ง โอเค โอเค นี่ไง ปาดคอทิ้งอีกหนึ่ง
Come on.
อันนี้เพื่อนเรา อันนี้เพื่อนเราใจเย็น เป็นกลุ่มเนาะ เหมือนกลุ่มที่ตั้งใจเอารถมาวางขวางไว้เพื่อมาดักทำร้ายร่างกายเรา ขึ้นรถครับ อ่าแล้วเราก็ขับไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมคิดว่าแบบ หลังนี้เราจะได้รู้ตัว ตัว ตัวพวกมัน โอเค ขับรถตรงไป
Uh, coming up on the old Nero checkpoint.
เหมือนเป็น
We're almost there.
โรงงานอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้
Shit, how you wanna do this?
โอเค เหมือนตรงนี้เราต้อง ลงเดินนะ
Loan me your shotgun. I'll walk point.
โอเค ได้ลูกซองมาถือครับผม save ก่อน save ก่อน มัน save ได้นะ New save ครับผม นะอันนั้นน่าจะเป็น save ที่ผมเล่นทิ้งไว้นะ เนี่ย อันนี้ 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 อ่า นี่คือ save ของเรา โอเค
Looks like that checkpoint had a backup pretty good.
ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี หน้านะ ทุก คน
Yeah, a lot of good it did 'em.
อี พี นี้เราลุยมา
Now I'd rather be buried back with the goddamn pioneers.
จนถึงปากถ้ำแล้วระหว่างทางโดนดักทำร้าย
Yeah. Shit.
อี พี นี้จะออกเป็นแนวเนื้อเรื่องซะเยอะหน่อยนะ
What?
ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เพราะมันเพิ่งเป็นอี
What are they thinking?
พีเริ่มต้นเนาะ
Hey, Mister Fed, can we
เดี๋ยวมาเจอ กันต่อในอีพี
sit here and wait till the goddamn horde comes through and just kills us all?
หน้าครับ ทุกคน ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไล ค์ กดแชร์
Better way to go out
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
in a shithole like this.
มาเจอกันใน Day Gone อี พี สอง ครับ อีก Day Gone นี่จะลงทุกวัน รู้สึกจะเป็น อาทิตย์ อังคาร เอ้ย ไม่มีอังคารดิ อาทิตย์ พุธ แล้วก็ศุกร์ อ่า นี่คือวันที่ลง Day Gone เนาะ และอีกสามวันก็คือจันทร์ พฤหัส เสาร์ อันนี้คือจะลง Stardew Valley นะครับผม อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคน see you ครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ